สวัสดีค่ะทุกๆคนตอนนี้แป๊บอยู่ที่กรุงเทพนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวพม่านะคะ เราเริ่มต้นที่ร้านข้าวแกงที่สนามบินดอนเมืองนะร้านกับสายการบินเมียนมาแอร์ไลน์นะทุกคนกันเยอะอยู่นะก็ประมาณหนึ่ง ตอนนี้ก็รอขึ้นเครื่องไปมันดาเลย์นะ
And tighten mindfully the strap. Inflate your life vest on the at the exit just before leaving the aircraft.
โล่งโจ้งมากทุกคน ไม่มีคนเลย อันนี้โรงแรมที่อินเลนะทุกคน เราจองมาคืนละ สี่สิบห้า ยูโรก็ถือว่าโอเคแต่สะอาดมาก แล้วก็ผู้คนก็เป็นมิตรอยู่นะ แล้วก็ก็ถือว่ามาได้ปกตินะทุกคน อันนี้เมืองมันดาเลย์ตอนเช้านะทุกคนนี่หกโมง ที่เห็นมืดๆนี่คือฝุ่นนะทุกคนเมื่อตอนกลางวันคือแบบว่า ฝุ่นเยอะมากแล้วก็ บ้านนี้เออประมาณทุ่มนึงคือถนนคือแบบเดินไม่ได้เลยคือมืดหมด แล้วตามโรงแรมอ่ะคิดว่าเขาน่าจะเจ็ดโมงเช้า เมื่อวานเรานั่งตุกๆไปกับคุณคนตามเมื่อวานโดนชาร์จไปเยอะนะตั้งสองหมื่นห้าแล้ววันนี้แค่สองหมื่นนะคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องต่อราคา แต่ว่าพวกเราไม่ค่อยต่อราคานะบางทีคนขับก็เป็นคนแก่ๆอย่างเงี้ยเราสงสารเขาก็ให้ให้ไปเนาะวันนี้เริ่มต้นเช้าที่ดีนะทุกคนขอให้เป็นวันอันนี้ bus station นะทุกคน รถออกแปดโมงครึ่ง <laughs> มาถึงแต่เจ็ดโมงเพราะเมื่อวานใช้เวลาตั้งสามสิบนาที แต่วันนี้ลุงคนนี้ขับแค่สิบห้านาที ถึงเร็วเวอร์ ไม่รู้ วี ไอ พี หรือ วี ไอ พี น้ำเปล่าให้ขวดหนึ่ง มีถุงอ้วกให้ด้วย อืม สู้ๆทุกคนห้าชั่วโมงกว่าจะถึงอินเล
How'd you feel making me hurt like that? Tangled in your web, no going back. I can see you're hiding from the panic in your eyes, in your eyes. You keep telling me lies, and it's always on my mind, on my mind. I can see through your disguise, 'cause it happens all the time, all the time. You keep telling me lies. Something about you keeps me here tongue tied. Oh, I don't wanna leave.
พักเบรกกินข้าวนะทุกคนประมาณสามสิบนาทีมั้ง อันนี้อีกตั้งเราอีกประมาณสามชั่วโมงเนาะถึงจะถึงอินเล อันนี้ก็คงประมาณว่าจอดแวะกินข้าวหรือเปล่าเข้าห้องน้ำเนาะ ข้าวมากินกินได้แต่มันฝรั่ง
How'd you feel making me hurt like that? Tangled in your web, no going back. I can see you're hiding from the panic in your eyes, in your eyes. You keep telling me lies, and it's always on my mind, on my mind. I can see through your disguise, 'cause it happens all the time, all the time. You keep telling me lies. Something.
เงียบเงียบมาก่อน มิงกะลาบา มิงกะลาบา เงียบสงบมากทุกคน เหมือนไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยช่วงนี้ ห้องนี้แบบจองมาก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะ เป็นรีสอร์ทนะทุกคน ตัวนี้ แบบเข้ามาน่าจะคืนละแปดสิบยูโร นี่เป็นห้องน้ำ แล้วก็ ตรงข้างเที่ยวเลยเงียบมาก แล้วตรงนี้ก็จะมีโต๊ะนั่งจิบชา เงียบ เอมาเดินที่เป็นเหมือนตลาด Walking Street เมื่อก่อนของอินเลนะ ไม่มีคนต่างชาติเลยทุกคน มีนักท่องเที่ยวสองคนแป๊บกับแฟน <laughs> ตลกนะ ก็คือตั้งแต่โควิดมันก็ซบเซาเนาะเขาบอกเจ้าของโรงแรม รู้สึกว่าเขาจะดูแลดีมากเลยเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวน้อยหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็น แล้วเขาอาจจะดูแลดีอยู่แล้ว
Making me hurt like that. Tangled in your web, no going back. I can see you're hiding from the panic in your eyes, in your eyes. You keep telling me lies, and it's always on my mind, on my mind. I can see through your disguise, 'cause it happens all the time, all the time. You keep telling me lies. Something about you keeps me here tongue-tied. Oh, I don't wanna leave, but I try. I'm caught in your spell, never been good at goodbyes. No, you keep telling me lies. Something about you keeps me here tongue-tied. Oh, I don't wanna leave, but I try. I'm caught in your spell, never been good at goodbyes. No, oh. How'd you feel keeping me up like that?
เรากินข้าวเย็นที่โรงแรมเนาะ ตั้งแต่เมื่อเช้าที่เราออกไป อ่าทำธุระที่อินเลเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือทั้งวันแล้วก็กลับมานอนประมาณสี่โมงเย็นเนาะ ก็คือแดดมันร้อนมาก แล้วก็มันไม่มีอะไรให้เที่ยวนะทุกคน อย่างที่ว่าประเทศเขายังยังไม่เปิดเท่าไหร่เนาะ ก็ยังมีปัญหาอยู่ ก็คือยังไม่มีนักท่องเที่ยว แล้วก็ที่เที่ยวอะไรก็ยังไม่เยอะ อันนี้เราก็คือสั่งอาหารที่สั่งอาหารกับโรงแรมไว้ว่าวันนี้เราจะทานข้าวที่โรงแรม เดี๋ยวเราจะออกข้าว မင်္ဂလာပါ Gracias. Esta parte จาน ใหญ่มาก
Van a decir que para qué pedimos tantas cosas.
Y, y luego qué hay?
La
From the road.
Eh, the street. Eh.
Yeah, street. Then I.
More good. Mm.
เขาเล่าให้ฟังเรื่องราวของประเทศพม่าเนาะที่แบบว่าทำไมไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วทำไมเขาแบบก็คือจริงๆมันก็ยังอันตรายอยู่นะทุกคนก็คือแต่ถามว่ามาได้ไหมมันมาได้นะทุกคนแต่มันไม่มีอะไรให้เที่ยวเลยแล้วก็คือมันไม่มีอะไรเลยอะคือยังเป็นพื้นที่สีแดงแล้วก็ยังอันตรายอยู่แต่ถ้าเราไม่ไปจะถามว่ามันคึกคื้นเหมือนเมื่อก่อนไหมไม่นะคะทุกคนถ้าแป๊บไม่ใช่ว่ามาธุระกับสามีก็คือก็ก็คงไม่มานะคะที่นี่ก็คือมันไม่มีอะไรให้เที่ยวเลยเดี๋ยวเราจะออกไปดูพระอาทิตย์ตกนะทางโรงแรมเขาจองรถตุกๆให้แล้วเขาบอกว่าไปสี่โมงเย็นก็คือคงไม่น่าจะไกลจากที่นี่มันโรงงานไวน์ทำไวน์แล้วก็มันมีร้านอาหารมีไวน์แล้วก็มันมีที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกเขาก็เลยมาส่งเราที่นี่แล้วเขาจะกลับมารับเราหกโมงเย็นแล้วตอน ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารกึ่งอิตาลี มีพิซซ่งพิซซ่า มีไวน์ ราคาไวน์ก็ประมาณหนึ่งนะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นแก้วหรือเป็นขวด มันราคาอยู่ที่ประมาณสองหมื่นแปด ก็คิดว่าน่าจะเป็นขวดนี้น่าจะเป็นแก้ว อันนี้น่าจะเป็นองุ่นขาวทั้งหมดเนาะ เวเลเบียง เอาจำปาจำปีให้เมียนะครับสักคนหนึ่งดอก
เหมือนไก่นะ เหมือนคล้ายๆที่สเปน สิบห้านาทีผ่านไป หมด อันนี้ได้หนึ่ง
เราเดินมาร้านของชำตรงนี้ ไปซื้อไอศครีม <laughs> หมดไปเท่าไหร่หกพัน หกพันห้าร้อย ห้าร้อยเจ็ด อะไร <laughs> กี่ว่าละเตียนดาอ่ะกิตาผู้คนพม่าน่ารักทุกคน เป็นอัธยาศัยดีมาก นี่ก็เป็นร้านอาหารอิตาลี แต่เราไม่เคยเดินมาเส้นหลังโรงแรมนะ ปกติจะไปเส้นด้านหน้า กลับมาจากไปดูพระอาทิตย์ตกเซอร์ไพรส์มากทุกคน พนักงานน่าจะเข้ามากางมุ้งให้ เรียบร้อย ผ้าที่เอาไปซักเขาก็เอามาให้เรียบร้อย เขาดูแลดีมากเลยนะทุกคน
Yo ya pongo cinco mil. Aquí tenemos.
เขาจะพาเราเดินไปตรงตลาดนัดนะ เขาบอกว่าตรงนี้ area เหมือนคนแบบนิสัยไม่ค่อยดีก็เหมือนบ้านเราแหละทุกคนตรงไหนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบนักท่องเที่ยวเยอะๆคือตรงนี้มันก็ยังถือว่าเจริญโอเคนะ ก็คือไม่ใช่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่อื่นแต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวของเขาเองแต่พอเห็นเป็นคนต่างชาติก็คือเหมือนแบบเขาอยากได้เงินทุกอย่างอะแต่ที่เขาก็เหมือนว่าขุด <laughs> เขาเรียกเก็บเงินพวกเราบอกว่าค่าค่าวางรองเท้าเราได้ถามคนขับเนี่ยว่าเราต้องจ่ายด้วยเหรอเขาบอกไม่ไม่ตรงเนี้ยคนนิสัยไม่ดีเขาอยากได้แต่เงินพวกเธอให้พวกเธอระวังด้วย ถือว่าโอเคนะทุกคนอย่างว่าแหละทุกที่ก็มีคนดีและคนไม่ดีเนาะตอนนี้เราจะเดินไปที่ตลาดดีนะมีคนเรือพามา
This this area is the traditional market.
อือฮึ
Yeah, you're looking slowly,
อือฮึ
and then you come back to the boat jetty.
มาเลยโอเค
Okay,
Are you okay? You remember?
thank you.
โอเค thank you
Yeah, slowly you're.
โอเค thank you
¿Qué dice? Él no espera allí, que aquí empieza el mercado, ¿no?
Eh, viene también. <laughs>
¿Este es el pequeño o el grande?
Eh, no lo sé. Dice que aquí todo hay como un mercadillo de ellos normal. ¿A qué?
Ah, porque es muy, muy de ellos, ¿sabes? Muy bonito, sí.
Tú no. ไอศ
¿Quieres un helado?
helado ไอศครีมนะทุกคนน่าจะเป็นไอศครีม อันนี้คือเป็นยาต่าง
Mira, medicina.
ๆ เหมือนตลาดมืดยังไงไม่รู้ เมื่อกี้ไปเห็นโหสตรอเบอรี่ทุกคน
Mira, qué buena pinta tiene la sandía.
สตรอเบอรี่แล้วก็มีองุ่น
Este es auténtico, ¿eh? De ellos, ¿eh? Qué bueno, este es chulo, ¿eh?
Madre mía, mía, me malea. No tengo mascarilla.
¿Qué pasa? Tira.
¿Te acuerdas cuando empezó COVID tú y yo así también? Y luego pum, COVID de dos mil diecinueve.
Sí.
¿Mm?
Mm. Mira, te la han montado, seguro que tiene más barato.
¿Tú crees? Madre mía, mucho polvo. Vamos ahí. Ahí. ก็มีเหมือนเป็นตลาดสดทุกคน Como en Nampan, Nampan, donde fuimos en
Sí, muy parecido.
สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้เราก็จะเดินทางกลับเมืองมันดาเลย์แล้วนะคะทุกคนก็คือกลับทางเดิมนะคะทุกคนกับทางรถบัสนะคะตอนนี้ก็คือรถบัสวันนี้ออกเจ็ดโมงนะคะตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งเดี๋ยวทางโรงแรมเขาจะเรียกตุ๊กๆไปส่งเราที่สถานีรถบัสเนาะแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนแปดชั่วโมงครั้งที่แล้วบอกว่าห้าชั่วโมงพอนับจริงๆอ่ะคือแปดชั่วโมงนะทุกคนก็คือบวกเขาพักรถอีกครึ่งชั่วโมงนะคะบนเขาแล้วก็รวมแล้วก็คือประมาณแปดชั่วโมงนะคะถ้าเราออกจากเมืองอินเลประมาณเจ็ดโมงถึงมันดาเลย์น่าจะประมาณบ่ายสองนะคะทุกคน เราก็จะค้างที่มันดาเลย์อีกหนึ่งคืนแล้วก็วันถัดไปแล้วก็จะกลับกรุงเทพกันนะคะทุกคนคนวันนี้ก็คือเราอยู่ที่เมืองมันดาเลย์แล้วนะทุกคนแล้วก็เรากำลังเตรียมตัวจะกลับกรุงเทพนะคะทุกคนเมื่อวานก็คือเรากลับมาจากเมืองอินเลด้วยรถบัสก็คือมันไม่มีเครื่องนะทุกคนแล้วก็เป็นการเดินทางที่จะบอกว่าโหดมากทุกคนก็เมื่อวานก็คือ เดิมทีเราจะต้องถึงเมืองมันดาเลย์ตั้งแต่บ่ายสองใช่ไหม แล้วเมื่อวานอ่ะ คือแบบเหมือนเจอตรวจทหารตรวจตั้งสามด่านนะทุกคนสามรอบแล้วก็คือเมื่อวานตรวจแบบว่าคือทุกคนต้องลงรถบัสแล้วก็ต่อแถวเพื่อให้เขาตรวจแต่ก็โอเคเขาไม่ได้ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นเขาก็ดูพาสปอร์ตอะไรเงี้ยก็แค่นั้นแต่อยากจะบอกว่าเมื่อวานทหารเยอะมากเลยนะแต่ขากลับเข้ามาเมืองมาเลก็คือเจอทหารยืนเต็มกันหรือว่ามันเป็นวันสุดสัปดาห์หรือวันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันได้นะทุกคนแล้วตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะเราจะลองไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะเพราะวันแรกที่มาถึงโรงแรมก็ไม่ได้ทานอาหารเช้าที่นี่นะคะ แต่วันนี้คือเราบินบ่ายโมงเราเดี๋ยวเราจะลองไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วก็เตรียมตัวเช็คเอาท์ออกนะคะทุกคน นี้ขึ้นมาที่เขาเรียกว่าอะไร ขึ้นมาทานอาหารเช้าพูดติดกับอันนี้เราอยู่ที่อาหารเช้า ก็หรูหราหมาเห่านะคะ ที่โรงแรม The The Home House นะ เราเลือกที่โรงแรมนี้สองที่เลย เราพักแค่วันละ วันละหนึ่งคืน <laughs> เพื่อที่จะมาขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพแค่นั้นนะคะ นี่วิว วิวมาดาเลย์วันนี้ดูดีเชียวสรุปก็คือพม่ามาเที่ยวได้นะคะ แต่ไม่มีอะไรให้เที่ยว <laughs> แต่ถ้าจะมาสายมูไหว้พระก็ไปย่างกุ้งดีกว่านะคะทุกคน สวัสดีทุกๆคน ตอนนี้ก็ผ่านเกตเข้ามาแล้วเนาะทุกคน ก็คือตอนนี้เรากำลังรอขึ้นเครื่องที่จะกลับกรุงเทพแล้วนะทุกคน ก็คือป๊อบอยากจะบอกว่าถ้าใครจะมาเที่ยวมันดาเลย์ก็ทำใจนิดนึงนะคะทุกคน ก็คือมันมันมันยังไม่สะดวกสบายเท่าเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ทุกคนการบริการอะไรต่างๆ อย่างที่สนามบินก็คือเช็คอินอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแคป flight booking ของเรามาด้วยนะคะ ก็คือเขาเหมือนแบบเช็คทุกอย่างผ่านกระดาษเขียนกระดาษทุกอย่างเลยนะคะทุกคนแล้วก็ ต้องกรอกใบตมเหมือนขาเหมือนขาเข้านะคะ ทุกคนขาออกก็กรอกเหมือนกันว่าเราพักที่ไหนโรงแรม แล้วก็กรอกพาสปอร์ตพาสปอร์ตอะไรทุกอย่างเหมือนขาเข้านะทุกคน ก็ใช้เวลานิดนึงตอนนี้เราก็แค่รอเวลา แล้วก็รอ flight ที่เราจะกลับกรุงเทพฮัลโหลทุกคนวันนี้อยู่บนเครื่องนะไม่เคยได้นั่งเครื่องลำเล็กขนาดนี้ อันนี้สี่ที่นั่งนะทุกคนฝั่งละสองละสองมันรถบัสเลยลำเล็กมากนะ นี่เป็นครั้งแรกที่นั่งเครื่องบินสี่สี่ที่นั่ง
All your personal belongings with you.
นี่ ก็ ถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุก
Because we now We hope you have enjoyed your flight.
คน
On behalf of Captain Tuto, Mister Bishop Pietu, and the rest of the cabin crew,
ขากลับ สาย การบิน เมียนมา แอร์ไลน์
we thank you for flying this Myanmar Airways International flight, and we look forward to seeing you again soon.
ลำนี้ ขับนิ่มมาก ทุกคน
Thank you for a pleasant evening.
How'd you feel making me hurt like that? Tangled in your web, no going back. I can see you're hiding from the panic in your eyes, in your eyes. You keep telling me lies, and it's always on my mind, on my mind. I can see through your disguise, 'cause it happens all the time, all the time. You keep telling me lies. Something about you keeps me here.